Becoming Supernatural ดร.โจ ดิสเพนซา บทที่ 1 เปิดประตูสู่พลังเหนือธรรมชาติ ตอนที่ 2 จุดเปลี่ยนของแอนนา ทางเลือกสู่การเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเส้นทางแห่งการค้นหาของแอนนา เธอเริ่มต้นด้วยการตัดสินใจหยุดรักษา และงดยารักษาอาการเจ็บป่วยทางกายทั้งหมด แม้ว่ายังคงใช้ยากล่อมประสาท เธอไม่ได้บอกแพทย์พยาบาลว่าจะไม่กลับมารักษาแล้ว เธอเพียงแค่ไม่ไปอีก ไม่มีใครโทรหาเธอเพื่อถามไถ่เหตุผล ยกเว้นแพทย์ประจำครอบครัวเธอซึ่งโทรมาแสดงความห่วงใย ในวันหนึ่งช่วงฤดูหนาวเดือนกุมภาพันธ์ปี 2011 ตอนที่แอนนาร้องไห้ขอความช่วยเหลืออยู่บนพื้น เธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนตัวเองและชีวิต แรงใจอันเหลือล้นส่งผลให้เกิดระดับพลังงานที่ทำให้ร่างกายตอบสนองต่อจิตใจ การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงมอบความเข้มแข็งให้เธอ เธอย้ายออกไปเช่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อตัวเองและลูกๆ พาตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มันเป็นห้วงยามที่ให้นิยามใหม่แก่ตัวเธอ เธอรู้ว่าต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด หลังจากนั้น1 เดือน ผมได้พบกับแอนนาครั้งแรก หนึ่งในเพื่อนไม่กี่คนที่เธอเหลืออยู่ จองที่นั่งในงานบรรยายช่วงเย็นของผมให้เธอ เพื่อนเธอยื่นข้อเสนอว่า ถ้าเธอชอบการบรรยายเย็นนี้ เธอจะเข้าร่วมเวิร์กช็อป2 วันเต็มช่วงสุดสัปดาห์ด้วยก็ได้ แอนนาตอบตกลง ตอนที่ผมเห็นเธอครั้งแรก เธอนั่งอยู่แถวทางเดินริมฝั่งซ้ายของห้องประชุมที่อัดแน่นด้วยผู้คน ใกล้ๆมีไม้ค้ำยันวางพิงผนังอยู่ เหมือนทุกครั้ง คืนนั้นผมบรรยายเรื่องที่ว่า ความคิดและความรู้สึกส่งผลต่อร่างกายและชีวิตของเราอย่างไร สารเคมีจากความเครียดก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้อย่างไร ผมพูดถึงความยืดหยุ่นของสมอง จิตประสาทภูมิคุ้มกันวิทยา กระบวนการเหนือพันธุกรรม วิทยาเซลล์ประสาทและต่อมไร้ท่อ รวมถึงควอนตัมฟิสิกส์ ผมจะกล่าวถึงหัวข้อเหล่านี้โดยละเอียดในบทต่อๆไป แต่สำหรับตอนนี้รู้ไว้เพียงว่า งานวิจัยล่าสุดของศาสตร์เหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงพลังของความเป็นไปได้ คืนนั้นแอนนาคิดด้วยแรงบันดาลใจอันท่วมท้นว่า ถ้าฉันสร้างชีวิตแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ ทั้งอัมพาต ซึมเศร้า ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ แผลเปื่อย หรือแม้แต่มะเร็ง บางทีฉันอาจหยุดทุกสิ่งได้ด้วยแรงอารมณ์ระดับเดียวกับที่ใช้สร้างพวกมันขึ้นมา แอนนาตัดสินใจเยียวยาตัวเองด้วยความเข้าใจใหม่อันทรงพลังนี้ หลังจากเวิร์กช็อปแรก เธอเริ่มฝึกทำสมาธิวันละ2 ครั้งทันที แน่นอนว่าช่วงเริ่มต้นการนั่งสมาธิเป็นส่วนที่ยาก เธอมีความสงสัยมากมายที่ต้องเอาชนะ รวมถึงบางวันที่กายและจิตใจไม่พร้อม แต่กระนั้นเธอก็ฝึกทำสมาธิ อีกทั้งเธอยังมีความกลัวอยู่เต็มไปหมด เมื่อแพทย์ประจำครอบครัวโทรมาเพื่อถามไถ่เนื่องจากเธอหยุดรับการรักษาและยา แพทย์บอกแอนนาว่า เธอทำตัวไร้เดียงสาและโง่เขลา เธอจะแย่ลงและตายในไม่ช้า ลองจินตนาการภาพผู้เป็นที่เคารพพูดแบบนั้นกับคุณสิ แต่กระนั้นแอนนาก็ยังฝึกทำสมาธิทุกวัน และเริ่มก้าวข้ามความกลัวของตัวเอง เธอมักจมอยู่กับข้อจำกัดทางการเงิน สิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ ที่ต้องมีให้ลูกๆ ร่างกายเต็มไปด้วยขีดจำกัด แต่เธอไม่เคยใช้เงื่อนไขเหล่านั้นเป็นข้ออ้างที่จะไม่พัฒนาการเติบโตภายในของตัวเอง ยิ่งกว่านั้น แอนนาเข้าร่วมเวิร์กช็อปของผมอีก4 ครั้งในปีนั้น ด้วยการพิจารณาภายในและแก้ไขความคิดไร้สำนึก นิสัยโดยอัตโนมัติ สภาวะอารมณ์สะท้อน ที่กลายเป็นวงจรในสมองและส่งผลต่อร่างกายเธอ ตอนนี้แอนนาเชื่อมั่นในอนาคตใหม่มากกว่าที่เชื่อในอดีตอันคุ้นชิน เธอใช้การทำสมาธิโดยการรวมเจตจำนงอันกระจ่างชัด กับอารมณ์ชูใจ เพื่อเปลี่ยนสภาวะดำรงอยู่ของตัวเอง จากการใช้ชีวิตในอดีตไปสู่การใช้ชีวิตในอนาคตใหม่ แต่ละวัน แอนนาไม่ต้องการลุกจากการทำสมาธิในฐานะคนเดิม เธอตัดสินใจว่าจะไม่ยอมเลิกนั่งสมาธิ จนกว่าสภาวะดำรงอยู่ทั้งหมดของเธอจะรักชีวิตตัวเอง สำหรับนักวัตถุนิยมซึ่งนิยามความเป็นจริงจากประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส แน่นอนว่าแอนนาไม่มีเหตุผลอันจับต้องได้ที่จะรักชีวิตตัวเอง เธอซึมเศร้า เป็นแม่ม่ายลูกติดที่มีปัญหาการเงิน ตกงาน เป็นมะเร็ง ทรมานกับอัมพาต เป็นแผลเปื่อยบริเวณเยื่อเมือก ความเป็นอยู่แร้นแค้น ไม่มีคู่คิดหรือมิตรคนสำคัญ ไม่มีแม้แรงเลี้ยงดูลูกๆ แต่เธอเรียนรู้วิธีสอนร่างกายให้สัมผัสได้ว่า อนาคตให้ความรู้สึกอย่างไรก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ร่างกายซึ่งเป็นจิตไร้สำนึก แยกไม่ออกระหว่างเหตุการณ์จริงกับเหตุการณ์ที่เธอจินตนาการ และโอบรับด้วยความรู้สึก เธอยังผ่านความเข้าใจในกระบวนการเหนือพันธุกรรมว่า อารมณ์ชูใจอย่างความรัก เบิกบาน ซาบซึ้ง บันดาลใจ เห็นอกเห็นใจและอิสระเสรี สามารถส่งสัญญาณให้กับยีนใหม่สร้างโปรตีนที่ดีต่อโครงสร้าง และการทำงานของร่างกาย เธอเข้าใจอย่างชัดเจนว่า สารเคมีแห่งความเครียดที่เคยไหลท่วมร่างกายเปิดสวิตช์ยีนที่ไม่แข็งแรง ดังนั้นการโอบรับอารมณ์ชูใจด้วยแรงปรารถนาที่ยิ่งใหญ่กว่าอารมณ์เครียด ทำให้เธอเปิดสวิตช์ยีนใหม่และเปลี่ยนแปลงสุขภาพตัวเอง ผ่านไป1 ปี สุขภาพของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่เธอยังคงหมั่นทำสมาธิ ความจริงแล้วเธอฝึกทำสมาธิทุกรูปแบบที่ผมออกแบบให้นักเรียน เธอรู้ว่าใช้เวลานานหลายปีในการสร้างสภาพร่างกายเช่นนี้ ฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานานพอกันในการสร้างสิ่งใหม่ เธอจึงยังคงทำสมาธิต่อไป พยายามรู้เท่าทันความคิด พฤติกรรม และอารมณ์จากจิตไร้สำนึก โดยไม่ปล่อยให้เกิดประสบการณ์ไม่พึงประสงค์หลังจากปีแรก แอนนาเริ่มสังเกตว่าตัวเธอค่อยๆมีสภาพจิตใจและอารมณ์ที่ดีขึ้น เธอทำลายนิสัยเดิมและสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาแทน การเข้าร่วมเวิร์กช็อปของผมทำให้แอนนารู้ว่า เธอต้องปรับระบบประสาทอัตโนมัติของตัวเองให้กลับคืนสู่สมดุล เพราะระบบประสาทอัตโนมัติควบคุมการทำงานของระบบอัตโนมัติทั้งหมดที่เกิดขึ้นนอกเหนือการรับรู้ของสมอง เช่น การย่อย การดูดซึม ระดับน้ำตาลในเลือด อุณหภูมิของร่างกาย การหลั่งฮอร์โมน อัตราการเต้นของหัวใจ และอื่นๆ หนทางเดียวที่เธอจะเข้าสู่ระบบปฏิบัติการนี้และเปลี่ยนระบบประสาทอัตโนมัติได้ คือการเปลี่ยนสภาวะภายในของเธอเป็นประจำ ก่อนอื่นแอนนาเริ่มทำสมาธิทุกครั้งด้วย Blessing of the Energy Center ต่อศูนย์พลังงาน วงเล็บเปิด จักระ วงเล็บปิด ในร่างกาย ตำแหน่งจำเพาะต่างๆตามร่างกายเหล่านี้อยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติอย่างที่ผมบอกไว้ในบทนำ แต่ละจักระมีพลังงานหรือคลื่นความถี่ของมันเอง วงเล็บเปิด ซึ่งส่งข้อมูลจำเพาะออกมา หรือมีการตระหนักรู้ของมันเอง วงเล็บปิด มีต่อมของมันเอง ฮอร์โมนของมันเอง สารเคมีของมันเอง สมองส่วนเล็กๆของมันเอง และมีจิตใจของมันเอง แต่ละศูนย์ได้รับคำสั่งจากสมองส่วนจิตใต้สำนึกที่อยู่ภายใต้สมองส่วนจิตรู้สำนึก แอนนาเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนคลื่นสมองเข้าสู่ระบบปฏิบัติการของระบบประสาทอัตโนมัติ วงเล็บเปิดซึ่งตั้งอยู่ในสมองส่วนกลางวงเล็บปิด และสามารถตั้งโปรแกรมแต่ละจักระให้ทำงานประสานกันมากขึ้น ด้วยการจดจ่อและความปรารถนาอันแรงกล้าในทุกๆวัน เธอวางจิตไปยังแต่ละส่วนของร่างกาย รวมถึงพื้นที่รอบๆแต่ละจักระ อวยพรเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นและสิ่งที่ดีขึ้น เธอเริ่มเปลี่ยนสุขภาพอย่างช้าๆแต่มั่นคง ด้วยการตั้งโปรแกรมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติให้กลับสู่สมดุล แอนนาเรียนรู้เทคนิคการหายใจที่ผมสอน เพื่อปลดปล่อยพลังงานทางอารมณ์ที่ถูกกักเก็บในร่างกาย เมื่อเราเอาแต่คิดและรู้สึกแบบเดิม การคิดเรื่องเดิมซ้ำๆทำให้แอนนาสร้างความรู้สึกแบบเดิมขึ้นมา และจากการรับรู้อารมณ์อันคุ้นชินเหล่านั้น เธอก็จะคิดถึงเรื่องเดิมๆที่เชื่อมโยงกับอารมณ์ดังกล่าว เธอเรียนรู้ว่าอารมณ์จากเหตุการณ์ในอดีตถูกเก็บไว้ในร่างกาย แต่เธอสามารถใช้เทคนิคการหายใจนี้เพื่อปลดปล่อยพลังงานที่ถูกเก็บไว้และปล่อยตัวเองจากอดีต ดังนั้นทุกๆวันเธอจึงฝึกการหายใจด้วยระดับความเข้มข้นยิ่งกว่าการเสพติดอารมณ์ในอดีต และทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการเรียนรู้ การเคลื่อนพลังงานที่ถูกเก็บในร่างกาย เธอก็เรียนรู้วิธีสร้างเงื่อนไขใหม่ให้ร่างกายด้วยจิตใจใหม่ โดยการโอบรับอารมณ์ ศูนย์หัวใจของอนาคตที่เธอวาดไว้ ก่อนที่อนาคตนั้นจะเผยออก เนื่องจากแอนนาเรียนรู้เรื่องโมเดลของกระบวนการเหนือพันธุกรรม ที่ผมสอนในเวิร์กช็อปและงานบรรยาย เธอจึงรู้ว่ายีนไม่ได้สร้างความเจ็บป่วย แต่เป็นสภาพแวดล้อมที่ส่งสัญญาณให้ยีนสร้างความเจ็บป่วยขึ้นมา แอนนาเข้าใจว่าถ้าอารมณ์คือผลพวงทางเคมีจากประสบการณ์ในสภาพแวดล้อมที่เธออยู่ และหากเธอใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยอารมณ์เดิมจากอดีต นั่นหมายความว่าเธอเลือกและสั่งการยีนเดิมที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่ หากเธอสามารถรวบรวมอารมณ์จากชีวิตในอนาคตด้วยการโอบรับอารมณ์เหล่านั้นก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เธอก็จะสามารถเปลี่ยนการแสดงออกของยีน และเปลี่ยนร่างกายให้สอดคล้องทางชีวภาพกับอนาคตใหม่ของตัวเองได้ แอนนาฝึกทำสมาธิเพิ่มเติมโดยการวางจิตไปที่กลางอก เป็นการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติด้วยสภาวะยกระดับ เพื่อสร้างและรักษาอัตราการเต้นของหัวใจ รูปแบบที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเรียกว่าจังหวะการเต้นของหัวใจที่สอดคล้อง วงเล็บเปิด ผมจะอธิบาย โดยละเอียดภายหลัง วงเล็บปิด ให้คงอยู่นานขึ้น เธอเรียนรู้ว่าเมื่อรู้สึกขุ่นเคือง เหนื่อยหน่าย หงุดหงิด โกรธและเกลียด สภาวะเหล่านั้นทำให้เกิดการตอบสนองต่อความเครียด และเป็นเหตุให้หัวใจเต้นไม่สอดคล้องและผิดจังหวะ แอนนาเรียนรู้จากเวิร์กช็อปของผมว่า เมื่อเธอดำรงอยู่ในสภาวะศูนย์หัวใจใหม่ เหมือนอย่างที่เธอเคยชินกับการรู้สึกถึงอารมณ์ทางลบทั้งหลายเหล่านั้นตลอดเวลา อีกไม่นานเธอก็จะรู้สึกถึงอารมณ์ใหม่อย่างแรงกล้า และเต็มเปี่ยมมากขึ้น แน่นอนว่าต้องใช้ความพยายามไม่น้อยในการเปลี่ยนความโกรธ กลัว เศร้าซึมและขุ่นเคือง ไปเป็นความรู้สึกเบิกบาน รัก ซาบซึ้ง และเป็นอิสระ แต่แอนนาไม่เคยล้มเลิก เธอรู้ว่าอารมณ์ชูใจจะปลดปล่อยสารเคมีที่แตกต่างนับพัน เพื่อซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายเธอ และเธอก็มุ่งไปสู่สิ่งนั้น แอนนายังฝึกทำสมาธิด้วยการเดินตามที่ผมออกแบบ ราวกับว่าเธอก้าวเดินเพื่อเป็นคนใหม่ทุกวัน แทนที่จะนั่งหลับตาทำสมาธิ เธอเริ่มทำสมาธิด้วยการยืนหลับตา ขณะยืนเธอเข้าสู่สภาวะสมาธิที่เธอรู้ว่าจะเปลี่ยนสภาวะดำรงอยู่ ขณะอยู่ในสภาวะนั้น เธอลืมตา รักษาสภาวะสมาธิไว้และก้าวเดินด้วยตัวตนในอนาคต การทำเช่นนั้นช่วยเธอหลอมรวมอุปนิสัยใหม่ในการคิด กระทำและรู้สึกเป็นประจำ อีกไม่นานสิ่งที่เธอสรรสร้างจะกลายเป็นบุคลิกภาพใหม่ เธอไม่ต้องการกลับไปสู่สภาวะไร้สติและตัวตนเก่าอีก ด้วยการกระทำทั้งหมดนี้ แอนนาเห็นว่าแบบแผนความคิดของเธอเปลี่ยนไป เธอไม่ได้ส่งสัญญาณแบบเดิมไปยังสมองอีกต่อไป ดังนั้นวงจรทั้งหลายจึงหยุดการเชื่อมต่อและเริ่มแยกออกจากกัน ส่งผลให้เธอหยุดความคิดแบบเดิมได้ เธอรู้สึก ถึงสายธารแห่งความซาบซึ้งใจและปิติยินดีเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ในการทำสมาธิ เธอเอาชนะบางแง่มุมของร่างกายและจิตใจทุกวัน แอนนาสงบลงและเสพติดอารมณ์จากฮอร์โมนความเครียดน้อยลง ยิ่งกว่านั้นเธอเริ่มรู้สึกรักอีกครั้ง และเธอทำอย่างต่อเนื่อง เอาชนะ เอาชนะ และเอาชนะทุกวันบนเส้นทางสู่การเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แอนนาคว้าความเป็นไปได้ เดือนพฤษภาคมปี 2012 แอนนาเข้าร่วมเวิร์กช็อปแบบเข้มข้น 4 วันของผมซึ่งจัดขึ้นที่นิวยอร์ก ในวันที่ 3 ระหว่างการทำสมาธิครั้งสุดท้ายจาก 4 ครั้ง เธอศิโรราบและปล่อยวางได้ในที่สุด เป็นครั้งแรกหลังจากเริ่มทำสมาธิที่เธอพบตัวเองล่องลอยอยู่ในพื้นที่ว่างดำมืดอันไร้ขอบเขต เธอรับรู้การตระหนักรู้ของตัวเอง เธอเคลื่อนผ่านความทรงจำของตัวตนเดิมและกลายเป็นจิตตื่นรู้อันบริสุทธิ์ เป็นอิสระจากร่างกาย จากความเกี่ยวโยงกับโลกทางวัตถุ รวมถึงจากเวลาเชิงเส้น เธอรู้สึกเป็นอิสระเสียจนไม่สนข้อจำกัดด้านสุขภาพของตัวเองอีกต่อไป เธอรู้สึกไร้ขีดจำกัดจนไม่อาจเชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ปัจจุบันของตัวเอง เธอรู้สึกถึงการยกระดับจนไม่ยึดโยงกับอดีตได้อีก ในสภาวะนี้ เธอไร้ปัญหา เธอทิ้งความเจ็บปวดไว้ข้างหลังและเป็นอิสระอย่างแท้จริงครั้งแรก เธอไม่ใช่ใคร เพศใด โรคไหน วัฒนธรรมใด หรืออาชีพอะไร เธออยู่เหนือปริภูมิและเวลา เธอเชื่อมโยงกับสนามข้อมูลหนึ่งที่เรียกว่าสนามควอนตัม ที่ซึ่งทุกความเป็นไปได้ดำรงอยู่ ทันใดนั้นเธอมองเห็นตัวเองในอนาคตรูปแบบใหม่ ยืนอยู่บนเวทีใหญ่ มือถือไมโครโฟน และพูดกับฝูงชนเพื่อบอกเล่าเรื่องราวการเยียวยาตัวเองของเธอ เธอไม่ได้จินตนาการหรือสร้างภาพนี้ขึ้นมา แต่ราวกับว่าเธอได้รับข้อมูลจากการดาวน์โหลด ภาพแวบหนึ่งของตัวเองเธอ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ต่างจากเดิมสิ้นเชิงในความเป็นจริงใหม่ โลกภายในของเธอเหมือนจริงยิ่งกว่าโลกภายนอก และเธอกำลังสัมผัสประสบการณ์เต็มรูปแบบโดยไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสใด ห้วงขณะที่แอนนาสัมผัสชีวิตใหม่ระหว่างทำสมาธิ ความรู้สึกเบิกบานและแจ่มใสพุ่งเข้าใส่ร่างเธอ เธอรู้สึกผ่อนคลายในระดับลึกถึงอวัยวะภายใน เธอรู้ว่าตัวเองเป็นบางสิ่งหรือบางคนที่ดีกว่า ยิ่งใหญ่กว่ากายหยาบของตัวเองมากนัก ในสภาวะเบิกบานอย่างยิ่งยวด เธอสัมผัสความสุขและปิติยินดีอย่างท่วมท้น จนระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ในห้วงยามนั้นแอนนารู้ว่าเธอจะหายเป็นปกติ จากนั้นเธอพัฒนาความไว้ใจ เบิกบาน รักและซาบซึ้งยิ่งขึ้น จนทำให้การทำสมาธิง่ายขึ้นเรื่อยๆ และเธอเริ่มไปได้ลึกมากขึ้น เมื่อแอนนาเคลื่อนออกจากอดีต เธอรู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่เปิดใจเธอให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ แทนที่จะมองว่าการทำสมาธิเป็นวัตรปฏิบัติที่ต้องทำทุกวัน เธอเริ่มตั้งตารอที่จะได้ทำมัน มันกลายเป็นวิถีชีวิต การทำสมาธิกลายเป็นนิสัยของเธอ พลังงานและกำลังวังชาของเธอฟื้นกลับมา เธอหยุดกินยาต้านเศร้าแบบแผนความคิดของเธอเปลี่ยนโดยสมบูรณ์ อีกทั้งยังรู้สึกต่างจากเดิม เธอรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาวะดำรงอยู่ใหม่ ดังนั้นการกระทำของเธอจึงเปลี่ยนไปอย่างมาก สุขภาพและชีวิตของแอนนาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในปีนั้น ปีถัดมาเธอเข้าร่วมอีกหลายอีเวนต์ โดยการเข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง ทำให้แอนนาเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นๆในชุมชนของเรามากขึ้น และได้รับแรงสนับสนุนมากขึ้นในการเดินต่อไปบนเส้นทางสุขภาพที่ดี เช่นเดียวกับนักเรียนหลายคนของเรา บางครั้งหลังกลับจากเวิร์กช็อป เธอพบความท้าทายในการหลีกเลี่ยงไม่หวนกลับไปยังโปรแกรมเก่า และแบบแผนความคิด ความรู้สึก และการกระทำแบบเก่า แต่กระนั้นเธอก็ยังทำสมาธิทุกวัน เดือนกันยายน ปี 2013 แพทย์ของแอนนาตรวจและทดสอบหลายอย่างโดยละเอียด 1 ปี 9 เดือน หลังจากได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งและ 6 ปีหลังจากสามีฆ่าตัวตาย มะเร็งหายโดยสมบูรณ์ เนื้องอกในหลอดอาหารหายไป ผลเลือดไม่แสดงค่ามะเร็งเลย แผลเปื่อยที่เยื่อเมือกในหลอดอาหาร ช่องคลอดและทวารหนักหายอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงปัญหาเล็กๆ นั่นคือเยื่อบุในช่องปากยังแดงเล็กน้อย แม้ไม่มีแผลเปื่อยแล้ว และเธอยังไม่สามารถผลิตน้ำลายได้เนื่องจากยาที่กินเพื่อรักษาแผลเปื่อย แอนนากลายเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บป่วยเกิดขึ้นในบุคลิกภาพเก่า แต่ด้วยความคิดการกระทำและความรู้สึกที่ต่างจากเดิม แอนนาสร้างตัวตนใหม่ ในแง่หนึ่งเธอคือเธอเกิดใหม่ในชีวิตเดิม เดือนธันวาคมปี 2013 แอนนามาร่วมงานที่บาร์เซโลนากับเพื่อน ซึ่งแนะนำงานของผมให้เธอรู้จัก หลังจากเธอได้ยินผมเล่าเรื่องราวการเยียวยาอันน่าจดจำของนักเรียนคนหนึ่งในชุมชนของเราให้ผู้เข้าร่วมฟัง แอนนาตัดสินใจว่ามันถึงเวลาที่เธอควรแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองให้ผมฟัง เธอเขียนเล่าเรื่องทั้งหมดและมอบจดหมายนั้นกับผู้ช่วยส่วนตัวของผม คล้ายจดหมายหลายๆฉบับที่ผมได้รับจากนักเรียน ประโยคแรกเขียนว่า คุณคงไม่เชื่อเรื่องนี้ หลังจากอ่านจดหมายของเธอ วันรุ่งขึ้นผมขอให้แอนนาขึ้นมาบนเวที และเล่าเรื่องราวของเธอให้ผู้เข้าร่วมฟัง แล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้น 1 ปีครึ่งหลังจากเห็นภาพระหว่างการทำสมาธิในนิวยอร์ก วงเล็บเปิด ซึ่งผมไม่รู้มาก่อน วงเล็บปิด เธอยืนอยู่บนเวทีบรรยายเส้นทางการเยียวยาตัวเองให้ผู้เข้าร่วมฟัง หลังจากงานที่บาร์เซโลนา แอนนารู้สึกอยากจัดการเรื่องช่องปากของเธอมากกว่าเดิม ประมาณ 6 เดือนต่อมาผมมีบรรยายที่ลอนดอนและแอนนามาเข้าร่วม ผมพูดรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการเหนือพันธุกรรม ทันใดนั้นแอนนาก็คิดได้ว่า ฉันรักษาตัวเองมาตั้งหลายอย่าง รวมทั้งมะเร็ง เธอคิด ฉันก็น่าจะส่งสัญญาณให้ยีนในช่องปากผลิตน้ำลายมากขึ้นได้สิ หลังจากนั้น 2-3 เดือนระหว่างเวิร์กช็อปในปี 2014 แอนนารู้สึกมีน้ำลายในปาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เยื่อบุช่องปากและต่อมน้ำลายของเธอก็ทำงานเป็นปกติ ไม่กลับไปเป็นแผลเปื่อยอีกเลย ปัจจุบันแอนนาเป็นคนสุขภาพดี มีกำลังวังชา มีความสุข จิตใจมั่นคงและมีความคิดเฉียบแหลม เธอเติบโตในทางจิตวิญญาณมากจนเข้าสู่การทำสมาธิในระดับลึกมาก และผ่านประสบการณ์ลี้ลับมากมาย เธอมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการสร้างสรรค์ ความรักและความเบิกบาน เธอกลายเป็นนักอบรมในองค์กรของผม ให้ความรู้แก่องค์กรและบริษัทต่างๆเป็นประจำ ปี 2016 เธอก่อตั้งสถาบันจิตบำบัด มีพนักงานเป็นนักฝึกอบรมและนักบำบัดกว่า 20 คน เธอมีอิสระทางการเงิน หาเงินได้มากพอที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่ง เธอเดินทางไปทั่วโลก เที่ยวชมสถานที่งดงาม และพบเจอผู้คนที่สร้างแรงบันดาลใจมากมาย เธอมีคู่ชีวิตที่น่ารักและเป็นคนสนุกสนาน รวมถึงเพื่อนใหม่และความสัมพันธ์ใหม่ที่ให้เกียรติเธอและลูก หากคุณถามเธอถึงปัญหาสุขภาพในอดีต เธอจะบอกว่าความท้าทายนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเธอ ลองคิดดูว่ามันจะเป็นอย่างไรหากสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิต กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ เธอพูดกับผมบ่อยๆว่า เธอรักชีวิตปัจจุบัน และผมก็มักตอบว่า แน่นอน คุณสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ของตัวเองทุกวันด้วยการไม่ลุกจากการทำสมาธิ จนกว่าจะรู้สึกรักชีวิต ดังนั้นตอนนี้คุณจึงรักชีวิตของตัวเอง แอนนากลายเป็นผู้เหนือธรรมชาติ ผ่านกระบวนการเปลี่ยน ผ่านกระบวนการเปลี่ยนชีวิต เธอเอาชนะอัตลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับอดีต และสร้างสรรค์อนาคตใหม่ที่สมบูรณ์ ร่างกายเธอตอบสนองต่อจิตใจใหม่ แอนนาในตอนนี้เป็นตัวอย่างในชีวิตจริง แห่งสัจจะและความเป็นไปได้ หากแอนนาเยียวยาตัวเองได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน